วิ่งเร็วเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็วเร็ว
ฟ้าเร็วเร็วก้าวขึ้นขึ้น ขึ้นเร็วขึ้นขึ้น
ไป
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไอ้ยอดระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
โอ้โหมีปืนด้วย ยอดยอดยอดใจเย็นเลยเอ้ยโหตัวประกัน
เฮ้ยไอ้พวกเดียวกันเฮ้ย ยิงลื่นเยียงกันอย่างเงี้ย กูยิงทิ้งแบบทิกเทคทกจึกทัก
เป็นอะไรเนี่ยโอ้โห
แทก เลิกดึกอีกพวกกูเนี่ย
เอาไงดี
เสด็จพ่อ
ตกอยู่ในวงล้อมแล้ว
สนธยากระดวงใจให้มันฮึกเหิม
ข้าฉัน
สนธยาดวงใจ
เฮ้ย ใช่
กูอยากตายว่ะ
เออเฮ้ยเอ้ย ทุกคนฟังคำเราให้ดี หากใคร
ข้าฉันเถอะ
ช่วยพวกเรากลับสุโขทัยได้กลับไปถึงสุโขทัยเดี๋ยวให้แต่งงานกับดวงใจ
บอกฉันเองไม่เหรอ
เฮ้ย
ไอ้ยอดไอ้ดาบมา
เดี๋ยว
มันเหิมฮึกนะเว้ย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
โอ้โห แล้วมาพลาดจริงพอดี
เอ้ย
ไป
ระวังตัวสนธยา
มามา เร็ว เอ้ยเอ้ย
โอ้โหอย่าอย่าฆ่าพระเอกนนทวัฒน์เขารับงานไว้
เราหมดจัดการเองเก่งมากใช่ไหมวะมา มาดิ เฮ้ย ไอ้คำพันคำภู
เอา ไอ้คำพันคำภู
ทำไมไม่ถีบหน้าไปเลยล่ะ
เข้ามา
ไม่มีไม้และขยันพูด พังงาบพังงาบเป็นปลาถวาย
ระวังตัวนะไอ้นี่มันร้าย
เฮ้ย เอ้ย
ไอ้ดาวร้ายสกูบ้า
เก่งมากเลย สนธยา
เฮ้ยเหลืออีกคนหนึ่งเข้ามาดิเสื้อเขียวเนี่ย
ใครวะเนี่ยเฮ้ย ไอ้ไอ้ยืด ไอ้สายแล้ว ไอ้ยอดยอดบอกก่อนสนธยาเพื่อน โอ้โห เละแล้ว โอ้โห ฝึกหลอกมันด้วย
เว้น พวกเดียวกันไม่ได้แหกตาแหกตูดูหรอก แหกแล้วนะ แหกตาแหกตู
โอ้แหกประตู
ไอ้หลับตาวันเพื่อนจริงๆมัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนโอ้
โง่ในเรื่องฉลาดนักเลยโง่เนี่ย
ไอ้ยืด
ภูมิใจเหลือเกินจมูกทำจากกระดูกพ่อ
เออกระดูกพ่อเนี่ยก็ภูมิใจอยู่กับตัวตลอด
เดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่
เออเดี๋ยวเล็กดูใหญ่จมูกมึงทำจากอะไรพ่อ
หูสิ มันหดได้
แป๊บ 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 พูดแสงหวี ถ้ามึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็เฮ้ยยกพวกกลับมาอีกใช่ไหมกลับมาเลยเฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
เมื่อกี้ยังหงอยอยู่เลยตอนนี้คือ
เออ
แอบไปดูดม้าที่ไหนมาละมึง
เอ้ย ไม่มี
ต้องให้ชัด
เป็นไงเนี่ย
องค์ท่าน ทรงตรัสว่าอะไรเมื่อกี้
เอาเมื่อกี้เหรอ
ใช่
เราบอกว่าใครช่วยเรากลับสุโขทัยได้ เดี๋ยวกลับไปถึงสุโขทัยใช่ไหมเดี๋ยวให้แต่งงานกับดวงใจ
นี่แป๊บไอ้ชาแสงหวีมึงรู้จักกุศลยาน้อยไปซะแล้ว
นี่ เป็นไง แล้วพงพูดจริงหรือพูดเล่นล่ะ
อ๋อ เราพูดเล่น
เขาพูดเล่นนั่น ใจบอ
เปลี่ยนเลย
พูดจริงไหมล่ะ
คนเท็จเลย
พูดจริงเลยแหละ
ไม่เลย
ไม่พูดพูดล้อเล่นหรือเปล่า
มึงคนที่ไหนลิ้นพันกันไหนเนี่ย
กำลังประมวลคำพูดอยู่
ดูใจ
เฮ้ย พระเอกร้องไห้
สะอื้นให้ออกป่ะ
ไม่อยากตายมา
มันหงอยเป็นเป็นไงล่ะกูบอกแล้วดูดขึ้นแป๊บเดียว
โอ้โห เฮ้ย ไม่มีไม่มี นี่ สนธยาเราลองใจดูเฉยๆที่พูดไปทุกคำเนี่ยเราพูดความจริง
ไอ้ชาเทวีถ้ามึงกลับมามึงเจอเข่าคู่กูแน่
ยังไง
นี่
สนธยา
กูตกใจมากเลย ก็เลยทำอย่างนี้นะ
เป็นอะไรขวัญอ่อนเหลือเกินนะมึงเนี่ย สนธยา
พะยะค่ะ
เรารู้ความจริงหมดแล้วว่าเพื่อนกับดวงใจเป็นคนรักกัน
แล้วราชบุตรรู้ได้ยังไงเหรอพะยะค่ะ
อ๋อ
ไอ้ยืดยอดบอกเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าแต่แอบแอบดูรูปถ่ายที่ถือไว้เนี่ย
โอ้
เขาดูเขาดู
เอ้าแอบดูตอนไหนเนี่ย
แอบดูแอบดู
ตอนหลับตอนหลับลักหลับ
โอ้มันแอบดู เดี๋ยวก็เวรกรรมก็ตามทันหรอกพะยะค่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก็โดนแอบดูโทรศัพท์บ้างหรอก
ดูไม่ได้แล้วแช่ตู้เย็นไว้
พะยะค่ะ
แข็งกดไม่ได้แข็ง
ก็บอกฉันจะได้
อะไรแข็ง
โทรศัพท์แข็ง แหมมึงช้อนดีมากเลย
ก็บอกฉันจะได้แต่งงานกับดวงใจใช่ไหมพี่ยะค่ะ
ใช่แล้วพระองค์ท่าน
เดี๋ยวกลับไปได้แต่งงานเป็นเจ้าบ่าวแน่นอน
อ่ะ แล้วราชบุตรจะแต่งงานกับใครล่ะพี่ยะค่ะดวงใจมาแต่งกับกระหม่อมฉันแล้ว
เออใช่ พระองค์ท่านจะแต่งกับใครพะยะค่ะ
เอาเราก็เจอคนใหม่แล้วสิ เออ
ไวขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ นี่อยู่ใกล้ๆนี่ไง
คนไหนอ่ะ
ฮะ
นี่
อะไรจ๊ะ
คนนี้เหรอ
นี่นี่ นี่
ช่วงเนี้ยเจ็ดแปดเดือนละเที่ยวไปเต็มที่เลย ตามไม่ได้แน่ๆพอจะไปแล้วเฮือเฮือ
ไปไปด้วยกันปะล่ะ มึงเนี่ยรู้ดี
มันต้องมีเห็นใจกันบ้างนะวะ
เอ อ
มันอดตั้งหลายเดือน ใช่ไหมล่ะ
พูดดีพูดดีไปไปไปเดี๋ยวได้ตามไปนะ
โอ้ยจะตามยืนยอมเป็นพยานให้ด้วยนะ
พี่บิ๊กสู้สู้
เออไปไป
รีบกลับนะจ๊ะ
เออมึงมึงเดี๋ยวไปด้วยกันเรา รีบไปซะมึงไปรีบไปไป